อันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน โอ้โหเถาวัลย์ ใหญ่มากครับ ใหญ่ใหญ่มากเลย กว้าง ดู ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว แล้วเขาจะเลื้อยแตกแขนงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ดูสวยดีครับ ยุงเยอะครับ ยุงเยอะในป่ายุงเยอะ ร่มรื่นมากเลย พลูรูปหัวใจนะครับผม สวยมาก สวยมากครับต้นไม้ ในโซนนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมีดอกดิน ที่ ไม่มีใบไม่มีอะไรนะครับ เป็น อ่า ดอก เป็นดอกขึ้นมาเลย เป็นดอกดิน เป็นสีม่วง สีเหลืองนะครับ เวลาที่ อยากจะ เอาใส่ ข้าวเหนียวให้เป็นสีม่วงๆ ทำข้าวเหนียวดำ หรือว่าทำขนมแบบนี้ครับ เราก็จะใช้ดอกดิน ไปปั่นเป็นน้ำผสมกับข้าวแช่ทั้งคืนนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ เอามานึ่ง เอามานึ่งมาหุงตอนเช้าข้าวเหนียวนะครับ ก็จะเป็นสีดำ เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นขนมกัน โอ้ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยครับ อันนี้เป็น เป็นไม้ป่านะครับ เป็นต้นไม้ป่า เลื้อย เป็นไม้เลื้อย เป็นไม้เลื้อยนะครับ ใบใหญ่มาก เลื้อย เลื้อยจากตรงนี้ไปทางโน้น ขึ้นบนต้นไม้ นู่น นู่นครับต้นไม้ สวยมาก